กราบนมัสการพระครูถ้ากำหนดพองไม่ทันตอนยุบจะต้องข้ามไปกำหนดยุบเลยไหมใช่ไหมคะไม่ค่ะคุณก็หยุด พอไม่ทันแล้วเดี๋ยวมันเผลอไงคือไม่ได้หยุดดูพองดูยุบนะดูให้รู้ว่าเผลอเผลอให้รู้ว่าเผลอ หยุดแล้วก็หายใจเข้าหายใจหมอออกใหม่ เรียบเรียงจังหวะพองเป็นพองยุบเป็นยุบใหม่ อยากเรียนรู้ถามหญิงทอหูก็คือเรื่องจังหวะทองหูทั้งมือทั้งเท้าทั้งอะไร ใส่ก็สวยใส่ได้ไม่งั้นได้มันไม่เรียบไม่สวย ได้มันพันกัน จังหวะ เผลอให้รู้ว่าเผลอเผลอปุ๊บตั้งใหม่แล้วเริ่มจังหวะใหม่ นะครับทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับมันเผลออยู่แล้วนะครับเราให้เห็นตัวเผลอซะก่อน เพราะสายเราฝึกเรื่องสติ ดังนั้นตัวเผลอจึงเป็นเรื่อง สำคัญ เผลอนานไหมกว่าจะรู้ตัว นะครับจิตคุณลอยไปไหนคุณรู้เผลอไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยนานไหมคุณทักได้อย่างนี้แต่ว่าสติคุณเริ่มดีนะ คุณจำได้ยืนหนอไปเผลอลืมอะไรเฮ้ยกี่ครั้งแล้ววะ จิตอยู่ตรงไหนแล้วกี่ครั้งแล้ววะไม่รู้เรื่องเลยก็ต้องกลับมาหนึ่งทุกทีแล้วก็ไม่เคยจบถึงห้าเลย นี่คือยืนหนอ โยมไม่เข้าใจเรื่องเผลอนะครับ เผลอให้รู้ว่าเผลอ คุณนึกกลับมาตั้งสติแล้วต่อเลยถ้ายืนหนอต่อไปเลยคับคายคับขาเมื่อกี้สองนี่ นะครับ จำไว้เลยว่าข้างบนจะลงล่างหายใจเข้าหายใจออกยืนตามลมหายใจออก คุณจะได้ไม่ขัด นะยืนหายใจเข้าพอยืนตามลมใช้ลมหายใจดันก้น ช่วยเกาะ นะครับถึงสะดือหยุดหายใจเข้าหายใจออกอีก พอหนอลงไปทั้งสองเท้าเลยถึงปลายนิ้วเท้าหยุด นี่คือ หนึ่ง ข้างล่างเป็นเลขคี่ นะครับถ้ายืนขึ้นมาตามลมหายใจเข้า สูดลมหายใจก็ยืนตามเข้ามาเลย ถึงสะดือหยุดพอหนอสูดตามลมหายใจเข้าถึงกระหม่อมสอง ดังนั้นคุณเดาได้ครับครับข้าวขาเดียวถ้า ปลายเมื่อกี้จิตเธออยู่ไหนออก อยู่ที่นึกออกว่าอยู่ที่ศีรษะก็คือเลขคู่ อ๋อนึกออกว่าอยู่ปลายเท้าคือเลขคี่เท่านั้นคุณเดี๋ยวคุณจะเดาต่อได้เลย ถึงไหนแล้วคุณไม่ต้องมากลับ เริ่มใหม่ แค่นี้เองขอแค่นี้ให้ได้แล้วคุณยืนหนอได้ เผลอมันเผลออยู่แล้วล่ะครับแต่เผลอให้รู้ว่าเผลอแล้วกลับมาตั้งหลักต่อได้